สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ต้นกวักมรกตเนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกดูแลง่าย ไม่ว่าจะวางมุมไหนของบ้านก็ดูแลสวยงามไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งของเขาเอ่ยเป็นใบของเขาเอ่ยเนี่ยก็สามารถนำมาขยายพันธุ์ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปขยายพันธุ์ต้นกวักมรกตไปพร้อม ๆ กันนะครับ และส่วนวิธีการนั้นจะยากจะง่ายแค่ไหน จะมีวิธีการแบบไหนบ้าง เตรียมวัสดุเตรียมอุปกรณ์ยังไงทำแบบไหนระยะเวลาเท่าไหร่ในคลิปนี้มีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถนำวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้ทำเองได้ที่บ้าน ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปชำต้นกวักมรกตไปด้วยกันเลยดีกว่านะครับ ต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกกันอย่างแพร่หลาย ด้วยคุณสมบัติพื้นฐานที่เราทราบกันเป็นอย่างดีว่า มีความสวยงาม คงทน ดูแลง่าย ไม่ต้องการความเอาใจใส่เยอะ สามารถปลูกประดับในทุกๆ มุมของบริเวณบ้าน และเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลต้นไม้ แต่อยากมีต้นไม้สักต้น เพื่อเพิ่มชีวิตชีวา ในมุมที่เราโปรดปรานในแบบฉบับของเรานั่นเองไงล่ะครับ ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาขยายพันธุ์กวักมรกตไปพร้อม ๆ กันนะครับ ด้วยวิธีการชำใบนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะเริ่มลงมือทำนะครับ ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะใช้อะไรกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ก็จะมีคัตเตอร์นะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าใช้คัตเตอร์ที่มันคมๆนะฮะเพราะว่าเวลาเราตัดกิ่งตัดใบเนี่ยมันจะได้ไม่ช้ำจะได้ไม่เน่าได้ตอนเราปักชำนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นวัสดุปลูกเพื่อนอาจจะใช้ดินปลูกธรรมดาตามดินที่ปลูกต้นไม้ตามร้านค้าก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้พีทมอสหรือขุยมะพร้าวสับก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใด และก็จะมีกระถางนี้ก็จะใช้ตามจำนวนที่เราต้องการชำใบนะครับ วันนี้ผมจะชำแค่ 5 ใบนะครับ และที่ขาดไม่ได้สำหรับเราในวันนี้นะครับ ก็คือพระเอกของเรานั่นเอง คือต้นกวักมรกตสีดำนะครับ ซึ่งผมจะนำมาสาธิตวิธีการชำใบให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือคอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดกิ่งนะครับ โดยผมจะใช้กิ่งนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมจะตัดออกทั้งกิ่งเลย ตัดออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดใบ ทำไมถึงต้องตัดกิ่งล่ะครับ เพราะว่าผมจะเอากิ่งที่เหลือไปชำด้วยนะครับ เพราะผมจะชำแค่ 5 ใบ เพราะว่ากิ่งเดิมเนี่ยมันหักไปแล้ว มันไม่สวยอยู่แล้ว ผมก็เลยจะทำการตัดกิ่งนี้ออกไปซะ และให้เขาแตกกิ่งใหม่นะครับ อันนี้คือกิ่งใหม่ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดกิ่งนะครับ เหตุผลที่ให้ใช้คัตเตอร์คมๆ เพราะว่ากิ่งจะได้ไม่ช้ำนะครับ ผมก็จะตัดประมาณนี้ นี่ ค่อยๆระวังนะครับ บางทีมันจะไปเฉือนเอากิ่งอื่น แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็คือลักษณะที่เราตัดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตัดออกมาเลยครับ เดี๋ยวแผลที่เหลือเนี่ยเขาจะสมานแบบนี้เองนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วเขาก็จะแตกหน่อใหม่ เราก็จะได้กิ่งที่สวยกว่าเดิม เจริญเติบโตเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ และนี่คือกิ่งที่เราตัดออกมาแล้ว ก็จะมีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวต่อไปผมจะสาธิตวิธีการ ตัดใบนะครับ ว่าสามารถตัดในรูปแบบไหนได้บ้างในการนำเอาไปชำนะครับผม อย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ คือผมจะทำการ ชำใบแค่ 5 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วมันก็จะเศษอยู่คู่นึง ซึ่งผมจะตัดตรงนี้ออกเลยนะครับ เพราะผมจะไปชำที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไว้ชำกิ่งนะครับ งั้นขออนุญาตตัดก่อนเลยนะครับ ตัดเพื่อนๆก็ ตัดลงไปเลยครับ นี่เราก็จะได้กิ่ง ซึ่งผมจะเอาไว้ชำต่างหากนะครับ เพราะผมจะไม่ทิ้งนะครับ เสียดาย และที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถตัดเป็นคู่แบบนี้ก็ได้นะครับไปชำแต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็นใบๆนะครับ จะไม่ชำโดยการผ่านกิ่งแบบนี้นะครับ ผมจะทำแค่ใบอย่างเดียว เพราะเหตุผลก็คือป้องกันในลักษณะที่ว่ากิ่งอ่ะเขาสลัดใบมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะไม่ติดนะครับ ใบมันก็จะร่วงมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยจะกันเหนียวไว้ก่อนคือเอาเฉพาะใบเนี่ยไปทำการชำแล้วก็ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ จะไม่ตัดแบบนี้ไปชำนะครับ จริงๆทำได้ไหมทำได้ครับเพื่อนๆแบบนี้ก็ทำชำได้นะครับ คือเอาอย่างนี้เสียบลงไปเลยก็ทำได้เหมือนกัน จะทำเป็นแบบอย่างนี้ทั้งก้านเลยก็ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรแข็งแรงดีเหมือนกัน แต่เราต้องการปริมาณจำนวนมันเยอะ ฉะนั้นเราอยากได้ 5 ต้น ผมก็เลยจะเอาทำเป็นใบ 5 ใบนั่นเองครับผม ส่วนวิธีการเตรียมใบสำหรับชำนะครับ เพื่อนๆจะเอามือเด็ดใบออกแบบนี้เลยก็ได้นะครับ นี่มันก็จะมีเส้นๆแบบนี้ ก็ได้เหมือนกัน หรือจะใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันมีเนื้อตัวนี้ออกมา นิดหน่อยนะครับ หรือใครกลัวมันช้ำจะใช้คัตเตอร์แบบว่า เล็มแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับทำได้เหมือนกันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ มันสามารถเกิดสามารถงอกได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเราก็ทำเตรียมให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการปลูกนะ เพราะว่าวันนี้เราเตรียมไป5ใบนะครับ5กระถาง เราก็จะทำการตัดแบบนี้นะครับ การเพาะชำด้วยใบเนี่ยมันใช้เวลาประมาณ เดือนถึง2เดือนนะครับ กว่ารากเขาจะงอก ฉะนั้นถ้าใครที่ไม่อยากรอนาน ผมก็มีร้านค้านะครับ เพื่อนๆสามารถไปอุดหนุนสนับสนุนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description ข้างล่างนะครับสำหรับข้อมูลสำหรับใครที่อยากจะแวะไปดูนะครับ ไปเยี่ยมเยียนก็สามารถทำได้นะครับผม นี่และนี่คือจำนวนใบที่เราต้องการนะครับ มาครับถึงเวลาที่เราต้องเตรียมวัสดุปลูกและก็กระถางแล้วนะครับ ซึ่งกระถางเนี่ยผมจะใช้ขนาดประมาณ 2.5 หรือ 3 นิ้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาใหญ่นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการชำใบเขาไม่ต้องการพื้นที่เยอะนะครับ เราแค่ต้องการใช้ วัสดุแล้วก็ภาชนะเล็กๆ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับใบในการงอกรากเฉยๆนะครับ ถ้าใช้ใหญ่จนเกินไปเนี่ยก็เปลืองงบประมาณเราโดยใช้เหตุนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเติมพีทมอสนะครับ อยู่นี่ใส่ไปในกระถางเลยนะครับ อัดให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เตรียมเท่าที่ตามจำนวนใบที่เพื่อนๆต้องการชำนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่ผมได้บอกไว้แล้ว ผมจะทำแค่ 5 ใบนะครับ ผมก็จะเตรียมเฉพาะกระถาง 5 อันนะครับ นี่กดลงไปแบบนี้ กดเสร็จก็เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมกระถางครบทั้ง 5 ใบเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำกันนะครับ นิดนึงนะครับเพื่อนๆ ผมขออวดแมวหน่อยนะครับ คือน้องแมวตัวนี้ผมรักมากนะครับ มาให้กำลังใจผมตอนผมทำคลิปด้วยเขาชื่อน้องชิคพีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำกันนะครับเพื่อนๆ รดให้ชุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เทลงไปเลย แล้วก็รอ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เอาใบกวักมรกตมาชำในกระถางนี้นะครับ นี่ เทให้ชุ่มให้แบบวัสดุปลูกของเรา มีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วเราจะไม่ต้องแบบว่า รดน้ำหลายรอบนะครับ แล้วรดอีกทีก็ประมาณที่แบบว่าวัสดุปลูกเราแห้งนะครับ แล้วค่อยรด หรือใกล้แห้งอย่างเงี้ยค่อยรดทีนะครับ นี่คือแบบ ถ้าไม่จริงๆอ่ะใบจะไม่เน่าจะไม่ตายนะครับ เพราะว่าเขาดูแลง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาใบมาชำกันครับเพื่อนๆ เมื่อวัสดุปลูกของเราพร้อมแล้ว ใบก็พร้อมแล้วเหมือนกัน เรามาทำการชำต้นกวักมรกตกันดีกว่าครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ ใช้นิ้วนี่แหละ เจาะลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วางใบกวักมรกตแบบนี้เลย แล้วก็บีบอย่างนี้นะครับ แค่นี้เอง ง่ายใช่ไหมล่ะครับ แล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ในที่แดดร่มลำไรหรือในร่มยังไงก็ได้ ยังไม่ต้องโดนแดดจัดนะครับ เดี๋ยวใบเขาจะแห้งแล้วก็เน่านะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆทิ้งไว้อย่างนี้เป็นระยะเวลา 1-2 เดือนนะครับเขาก็จะเริ่มแทงรากแล้วก็มีหัวนะครับ แล้วประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยเขาก็จะเริ่มแบบแทงหน่อใหม่ อันนี้ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของใบแล้วก็ฤดูกาลด้วยนะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวแน่นอนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตทำอีก 4 กระถางที่เหลือนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถนำไปทำเองได้ที่บ้านนะครับ มีสำหรับใครที่ชอบต้นกวักมรกตและก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ให้เราเลือกสรรเป็นเจ้าของได้ ไม่ว่าจะเป็นกวักมรกตแคระกวักมรกตด่าง หรือกวักมรกตสีเขียวธรรมดา ก็หาได้ง่าย ๆนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของจับจองได้ตามแบบที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผม นี่วิธีการชำก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ใครๆก็ทำได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่เพื่อนๆจะทึ่งในความสวยงามของเขา ความสวยงามของเขานะครับ เวลาเขางอกนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกว่า เฮ้ย นี่เหรอ คือต้นที่มันเกิดจากใบอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็จะรักยิ่งกว่าต้นใหญ่อีก ทนุถนอมยิ่งกว่าต้นใหญ่อีก เพราะมันน่ารักจริงๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมไม่ได้โม้นะครับ อันนี้เรื่องจริงที่มันเกิดกับตัวผมนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเองเป็นมาตรฐานหน่อยนิดนึง จริงๆเพื่อนๆอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราใช้ในการปลูกต้นไม้ ไว้ประดับตกแต่งมุมที่เราโปรดปรานนะครับ เป็นไงบ้างล่ะครับ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาต้นกวักมรกตเหล่านี้ไปเก็บไว้กับเพื่อนๆเขาที่ผมชำมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 2 เดือน และผมจะให้เพื่อนๆดูว่าเวลารากเขางอกเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
และนี่คือตัวอย่างรากที่งอกมาจากใบกวักมรกตที่ชำแล้วเป็นอายุประมาณ 1-2 เดือนนะครับ รากเขาก็จะเริ่มงอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าไม่นานเลยใช่ไหมล่ะครับ
เป็นไงบ้างล่ะครับ การชำกวักมรกตไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ ใครจะเชื่อล่ะครับว่าแค่ใบหนึ่งใบเนี่ยก็สามารถเจริญเติบโตเป็นต้นที่สวยงามได้เลยใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ที่เรารักด้วยนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ แล้วยังไงเจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ